อ่าคุณพี่ผู้ชายก็มีอาการใช่ไหมคะ เหมือนจะร้องไห้
รูปนะครับรูปเป็นตัวเลข
แบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาลุ้นนะตัวเลขนะคะ
ยาก็
แล้วงวดนี้ชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหมคะ
นานครับ
งวดนี้ชอบสอง
ไม่เยอะเท่าไหร่
เลขธูปปู่ใช่ไหมคะอ๋
ใช่
ร้านนี้ก็ถือว่า
ชอบชอบมากเลย
อ ชอบมากเลย
<chuckles>
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ ก็มีคุณแม่เนาะนำเอ่อของไหว้นะคะ ปู่องค์ดำนะคะ หรือว่าของแก้บนนะคะ อ่ามาจากพิษณุโลกนะคะ บนปู่ไว้นะคะสมหวังดั่งคำพรที่ขอนะคะก็ได้นำของมาแก้บนปู่องค์ดำนะด้วยดอกกุหลาบนะคะเก้าสิบเก้าดอกแล้วก็ผลไม้เก้าอย่างนะคะแล้วก็มีเอ่อ หมากพลูนะคะเนาะ ดอกไม้นะคะ
ผลไม้เก้าอย่างก็มี
นี่
ดอกไม้ ฟันนะครับ
โอ้รองเท้าจอดจอดตัดเลย
แม่ก็ ไหว้ปู่อยู่นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูเลขทูปนะครับ
ได้มาสมใจแล้ว
เออได้มาสนใจนะ
อืม
จะไม่ทั่วนะครับ
นะ
จะไม่ทั่วเลยในตรงในถ้ำ
แล้วไม่ได้
อันนี้ย่ามณีจันทร์ ปู่องค์ดำ
ต้องต้องไหว้ไหม
ไหว้ก็ได้ครับไหว้เลยไม่ได้ไหว้ ไม่ได้พูดเสีย
นี่ก็มาไหว้นะย่ามณีจันทร์นะคะ หลังจากที่ไหว้ ปู่องค์ดำแสนสิริจันทราเสร็จแล้วนะคะ
เดี๋ยวรออาจารย์ลง อยากเจออาจารย์
อ๋อค่ะ คุณแม่เพิ่นก็จะจุดนะคะ เลขธูปเนาะคุณแม่ก็ได้โชคได้ลาภอยู่นะคะตั้งแต่งวดเก้าเจ็ดเก้าก็ได้โชคนะคะ เมื่อสักครู่ก็อ่าคุณพี่ผู้ชายก็มีอาการใช่ไหมคะเหมือนจะร้องไห้
รูปนะครับจุดธูป
เดี๋ยวเรามาลุ้นนะตัวเลขนะคะ
วิทยาก็ ตอนไหว้ปู่นะครับ มันจะร้องไห้นะครับ
จะร้อง ค่ะ
แต่นี่เป็น จะแน่นหน้าอกแล้วมันจะร้องไห้ด้วยนะครับ
อ๋อ แน่นหน้าอกแล้วก็จะร้องไห้
ก็เหมือนปู่นะครับ
มันเหมือน ซึ่ง
ซึ้งอืม
ซึ่งมาประมาณนี้
อาจจะสื่อแบบว่าดีใจที่ลูกหลานมาหาหรือเปล่าคะเนาะแบบนี้เลย
ตัวเลขนะครับ
อืมแล้วเคยไปไหว้พญานาคแล้วเป็นแบบนี้ไหมคะไม่เคยแต่ว่ามาที่นี่เป็นอ๋อค่ะปู่อาจจะสื่อเดี๋ยวจะพานะคะ ไปลุ้นตัวเลขนะคะ เลขธูปเสี่ยงทายนะของอ่าคุณพี่ที่เพิ่นมานะคะแก้บนปู่เนาะ
ตามเนาะ
ขออย่างเดียวเอาให้หมดหนี้
อืมส่วนมากถ้าเรื่องโชคลาภนี่ก็จะตามอาจารย์นอตตี้เลยอืมแล้วงวดนี้ชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหมคะ
อืม จ้ะ มีชอบสองห้าห้าสอง
สองห้าห้าสอง
จ้ะ
คนนั่นแหละไม่ไม่เยอะเท่าไหร่
อืม เลขธูปปู่ใช่ไหมคะ
ประมาณครึ่ง
ใช่
อ๋
ล้านนี่ก็ถือว่า
ชอบชอบมากเลย
อ ชอบมากเลยอ๋อสองห้า
<chuckles> ซื้อลอตเตอรี่ไว้สองใบแล้ว
โอ้ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วด้วยอืม
<chuckles> จ้ะ <chuckles>
สองห้าห้าสอง
แต่หาสามตัวไม่ได้ก็เลยได้แปด
พวกนี้ถูกก็ไปขอให้เขาหมด
แปดสองห้า
ก็ได้มาแล้ว
อ๋อสามตัวนี้ก็คือหกสองห้า
มาแล้ว ด้วยเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าได้ห้าสองห้าเหรอคะ
ได้แปดแปดสองห้า
อ๋อแปดสองห้าอื
อ่า
ช่วงโควิดมันก็แย่
ม
ว่า
แย่ต่างๆ
ค่ะ
จะไปหา
มันอยู่
ทุกวันนี้
ซื้ออยู่หกสองห้า
ใช้กัน
ทำอะไรแล้ว
จะไปหาซื้อหกสองห้า
จ้ะ
อืมขอให้ได้นะคะ
ว่าลาบมันก็เกิด
จ้ะ
คุณแม่
เหมือนค่าแล้วเนาะ
แต่ชอบชอบงวดเนี้ย
คือเราทำห้าร้อย
ค่ะชอบ
สองห้ากับห้าสองชอบ
สองห้าห้าสอง
อืม
อืมกลับกันแค่นั้นเองโอ้ค่ะ
จ้ะ ชอบ
ถ้าเราเป็นหนี้ปุ๊บเนี่ยทำ
แล้วตั้งแต่ติดตามอาจารย์มานี่คุณแม่ได้โชคได้ลาภ
ของให้เขาอยู่ไว้เราจะกิน
กี่งวดมาแล้วคะ
ได้มา ประมาณสี่งวดนะ
สี่งวดโอ้โห
อืมตั้งแต่ สี่หกแล้วก็มาเก้าหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็สามตัว
ไปว่าที่
ทั้งล่างทั้งบนเลยเก้าตัว
โอ้
นะ
ค่ะ
เก้าเจ็ด
มีความรู้สึกเป็นอย่างนี้เลย
โอ
เอเจ็ด้ อะไร
อืมมีหลายคนครับ
เก้าเจ็ด
เออ
เข้า
เก้า
เก้าเจ็ดเก้า
มานี่
โอ้ทั้งบนทั้งล่างแล้วก็สามตัวอีกโอ้โห
แล้วก็ ทั้ง เออ ได้เออ
ค่ะ อืมทำไมถึงซื้อเก้าเจ็ดเก้าคะงวดนั้น
งวดนั้นที่ได้ยินใครพูดเลยที่บอกว่าได้ยินว่าไอ้การร้องเก้าเก้าอะไรนะใครใคร
ค่ะ อ๋
อืม
พูดอยู่
อค่ะค่ะ
ครับครับ
<laughs> แล้วก็มาให้จริง
ตาอ๋อมั่งที่ชอบเสียงเสียง
ค่ะพี่อ๋อ
เออนั่นแหละ
การ้องเก้า
ใช่ใช่
ได้ยินใคร
เก้าก็ก็
เก้า
เออ
จะบิน
เก้า
นั่นแหละ
ผ่าน
ใช่
นั่นแหละ
แถวเนี้ย
ใช่
ก็เลยบอก
ครับ
เออ
เอาสามตัวเลย
อ๋
เออครับ
<laughs> ก็เลยได้ทั้งล่างข้างบนเลยแล้วสอง
อ ค่ะ
อืม
สามตัวด้วย
ตัวแล้วก็สองตัวมันออกอะไรหกหนึ่งหรือหกหนึ่งหกอะไรเนี่ยเนี่ยก็นั่นแหละได้
อ่าค่ะ อื ม
นี่นะครับ
ได้
แม่ผู้โชคดีนะครับ
ได้ทั้งบนทั้งล่างได้ทั้งสามตัวอืม
จ้า แต่แบบเราไม่มีงบ
ถูกทั้งบนทั้งล่างนะครับสามตัวก็ถูกนะครับ
เรามีงบน้อยไงตอนนั้นก็เลยไม่ได้มาแต่แบบว่าบอกถ้าได้ก็บูชาเชื่อกับอันนี้
อ๋อ ค่ะ กำไร
กำไรข้อมือนะครับกำไร
ไปไง จ้า
อืมค่ะ
จากปู่องค์ดำรุ่นแรกนะครับเป็นกำไร
อืม นั่นแหละนั่นแหละพอรุ่นแรกอาจารย์บอกก็เลย
รุ่น รุ่นอะไรนะ
<laughs> สั่ง
ชนะจนหรือเปล่า
อ่า
เออเออชนะ
ปู่องค์ดำ
รุ่นรวย
จน
หรือเปล่าคะ
ใช่ไหมคุณแม่ชนะจนนะ
เนี่ย ใช่ใช่ใช่
นี่นะครับกำไรรุ่นแรกนะครับ
อืม ค่ะ
นี่นะครับคุณแม่ดู ดู ทาง YouTube ทางโทรศัพท์นะครับ
เออ ทุกทุกวันเลย
ดูทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ก็เห็น YouTube พูดนะครับ
ทำงานอยู่ก็ดู
ว่ามีการ้องนะครับเก้า
<laughs> กลับถึงบ้านก็ดู
โอ
เก้าเก้าก็ไป้ตีนะครับเนาะ
ค่ะ เก้าเจ็ดเก้าเนาะ
ก็ได้โชคนะครับเก้าเจ็ดเก้างวดนั้น
เออ เออ
อ่า
นะครับเนาะ
เออ
ใช่
นั่นแหละ
วันนี้คุณแม่เพิ่นบอกว่าชอบสองห้าห้าสอง
แล้วเก้าหนึ่งก็ได้ เก้าหนึ่ง
เลขธูปอาจารย์
อืม
อืม
นะ
เอ้ยเลขธูปปู่
เลขทูปปู่เลข
เล็บทูปู่ที่
ค่ะ
ทูปปู่เนาะ
อาจารย์จุดนั่นแหละชอบว่าจะ
ค่ะ
สอง
อืม
ชอบ
ห้าห้าสอง
ค่ะ
อ่า
สองห้าก็อย่าลืมใส่ห้าเข้าไปอีกด้วยแม่เด้อ
อ่า
ห้าสองห้าเหรอคะ
ห้าสองห้า
ห้าสองใช่ใช่ห้าสองห้าหรือห้าห้าสองอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อ่า อ่า
อ๋
เออเออ
มันจะอาจจะเป็นเลขหาบเลขหามก็ได้
อค่ะ
เออเลขหาม
เราก็
กลับกันเนาะ
แค่สามหางเนี่ยเราก็
เออเออ
ค่ะ
ใช่
แค่นั้น
ค่ะใช่ใช่
อืม ก็เหมือนงวดห้าสี่สี่เนี่ย
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
อ่าใช่ใช่
อืม
มันก็ไม่แน่นะ
ค่ะนะ
ของพวกนี้นะครับนี่นะครับท่านผู้ชมมาดู
เดี๋ยวมาลุ้นนะคะเลข
มาลุ้นดูเลขธูปแม่นะครับ
ธูปนะคะ ว่าจะมีตัวไหนบ้างจะตรงกับเลขที่คุณแม่เพื่อนชอบหรือเปล่านะคะสองห้าห้าสองนะคะงวดนี้เนาะ
เริ่มแรง
ลุ้นนะคะเลขธูปตัวเลข สองค่ะตัวแรก ตัวที่สองเห็นแต่หัว
ใช่
ได้ ไว้ผมดูมา เก้าสี่สอง ก็ออกมาหมดแล้ว
ดูอย่างเดียวดูอย่างเดียว อยู่ใน
การก็นี่แหละครับก็
ในเฟซในไลน์
ตัวที่สามสองนะครับท่านผู้ชม สองสี่ หรือแปดหรือเปล่านะครับ
อืม
เหมือนเหมือนเนี่ย
ถอดหัวกลมๆมาแล้ว
อืม
โอเคคุณด้วย เชิญครับ
แต่เขาจะเดิน ได้ไปเดินไหมเดิน
อืม
จุด จุดเดียว ทีเดียวแล้วหลายที่
อืม
สองสี่แปดนะคะทุกท่าน อ่าเลขธูปนะคะ ชัดแล้วนะคะสามตัว สองสี่แปดนะคะ ผิดแต้มหนึ่งเนาะ เกือบตรงเลขที่คุณแม่เพิ่นชอบ
อืม
สองสี่กับสองห้านะคะ
เออ
ผิดแต้มเดียวนะคะ อ่า นี่นะทุกท่าน แคปไว้ได้เลยเนาะ เผื่อตรงใจใครนะคะ เป็นเลขที่ใครชอบเนาะ ก็เป็นแนวทางนะ ในการซื้อสลากกินแบ่งลอตเตอรี่นะคะ งวดวันที่สองพฤษภาหกเจ็ดนะคะทุกท่าน สองสี่แปดนะคะ